นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังออกมาตรงกลางของนี่ เราออกมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราต้องระวังสุดเลยเพราะตอนนี้เราอาจจะจมได้ อันนี้เป็นเรือคันแรกนะคะที่ เพิ่งมานะคะ
น้ำอะไรน้ำทะเลหรือน้ำกร่อย
ตอนนี้นะคะเราก็ จะไปวัดแรก พี่ดีน่า พี่ดีน่า อ๋อ ดูหน้าพี่ดีน่าในกล้องสิ
เอาว่าพ่อเลย ลงขึ้นไป
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในน้ำเค็มแล้วนะคะ น้ำเค็มหรือน้ำเกลือแม่
อ่าอันนี้แม่น้ำเอ้ย
อะไร
ใช่ไหม สมุทรสาครน้ำกร่อย
น้ำกร่อย
กร่อยใช่ไหม
น้ำมันผสมกัน กับแม่น้ำท่าเลยท่าจีนเหรอท่าอะไร
กร่อยไหมตา
น้ำทะเลหรือน้ำกร่อยน้ำกร่อย
น้ำกร่อยป่ะ
เดี๋ยวเราไป ดูนะคะ
แม่น้ำอะไร
จะให้ดูนะคะ
ท่าพระยาหรือท่าจีน
ว่า
ท่าจีน
ท่าจีนด้วยผสมกัน แม่กลอง
อ๋อแม่น้ำแม่กลองเออ
ทุกคนก็เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวมาให้ดู
เขาอยู่ข้างหน้าถ่ายสวย
ฉันและเรานะคะกำลังจะไปข้างหน้า นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวไปตอนเลี้ยวกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วนะคะ นี่ เพื่อน นี่ไปแล้ว อุ้ยเจอเพื่อนอีกแล้วนี่เพื่อนอยู่ไกลมากเลยนะคะ ได้ไม่ได้ไม่ได้ สิ่งด้วยทำไมกันไอ ตอนนี้ค่ะเรือเอียงเรือเอียงเรือเอียง คนเรือเอียงหมดแล้ว
วัดแรกวัดอะไรดูซิเขาจะจอดแล้ววัดอะไร
วัด ไหนนะคะ
เนี่ยค่ะ
ชื่อวัดอะไรอ่ะ เดี๋ยวขออ่านชื่อวัดกันนะคะ
ก็ทำได้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนวัดแล้วนะคะ
ทำทองใส่ทองไปได้นะครับ ส่วนดอกไม้ทำบุญนะ
เราก็ จะขึ้นอุโบสถ
สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อชื่อดังเป็นอย่างไรลุ่มแม่น้ำแม่กลองพอดีครับ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรา
ทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธานะแต่ยังไงก็
ไปดูตอนไหว้พระกันนะคะ
เดี๋ยวถือให้มา
ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ตรงวัดนะคะเดี๋ยว
วัดอะไรครับชื่อวัดอะไรครับ
วัดทำบุญธูปเทียนทอง
ทองคุ้ง
ทองคุงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกับวิวกับแม่ก่อน เร็วๆๆๆแดดร้อนมากค่ะ คุณแม่ พี่ดีน่า
บางกล้องค่ะมือบางกล้องค่ะ
คุณแม่นะคะ พี่ดีน่าอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยว เราขอไหว้พระกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สัพเพ
เทส
ชะนา
นา
พะหูชะนา
พระภูชานา
สัพเพทิสา
สัพเพ ทิสา สมา
สมาคตา
ค ตา
มะ
มะ
อะ
อะ
อุ
อุ
สิ
สิ
วัง
วัง
พรห
พง
มา
มา
จิต
จิ
ตัง
ตัง
มา
มานิ
นิมา
มา
สา
สา
ธุขอพรค่ะ
ธุ ตอนนี้นะคะเราก็ ทำเสร็จนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เป็น เพื่อใครมาวัดพวกนี้นะคะ เราก็ ตั้งไว้ให้แล้วนะคะ ปากแดงแปลกๆนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าทำไมถึงปากแดงแปลกๆก็คือทาลิปนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้านในแล้วนะคะ อุ๊ย
อันนี้คือดอกดารานะคะดอกดารา
ดอกดาราเขาวางไหน โอเค เรานะคะ ก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ
แผ่นทองก่อนค่ะ
ติดแผ่นทางก่อนเราลืมเราเกือบลืมแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้ เฮ้ยแม่ เฮ้ยแม่ ทำอะไรหนูอ่ะ
ปิดแผ่นทอง
ว้า ตอนนี้นะคะเราก็ติดนะคะ จะปลิวแล้ว
สาธุ
อยากจะเข้าไปด้านในนะคะ แต่ไม่รู้นะคะว่าด้านในเขาห้ามถ่ายรูปหรือเปล่า